สวัสดีครับฟงวินครับ ก็วันนี้นะครับเครื่องนวดขนาด3ฟุตนะครับ ก็เสร็จแล้วครับเพราะว่าลูกค้าได้สั่งมานะครับ ตัวนี้ไป ที่สปป.ลาวนะครับ พี่น้องสั่งฝั่งโน้นนะครับ สั่งมาใส่รถไถรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ความยาวขนาดห้องนวด3ฟุตครับ นะครับ ก็รูปแบบต่อท้ายรถไถนะครับ ผมมองให้ดู ไกลๆคร่าวๆนะครับ เพราะว่าสเปครุ่นนี้ก็จะ ใส่ 5018 ตัวเดียวกันนี่แหละครับจะดูว่าตัวรถอาจจะใหญ่ไปนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาครับ อย่างน้อยก็คือการประหยัดน้ำมันใช้ในครัวเรือนนะครับ ตัวนี้มันโอเคครับ รูปแบบตรงนี้นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ก็ น่าจะลอยๆนิดนึงครับ ตัวนี้ดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็คือข้าวมันจะออกหมดนะครับ ก็โดย รวมแล้วก็คือใส่ ยอยครับ ยอยปั่นโรตารี่แล้วเนี่ยครับ ก็ นะครับสวมต่อออกมาเลยครับ จะมีคอลากอะไรสำเร็จให้สำเร็จครับมี ต่อพงต่อเพลาให้นะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กใหม่นะครับ อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้ดูถึงเนื้องานเนื้อเหล็กจริง ๆนะครับ ก็ ให้ดูรูปแบบนะครับ การประกอบงานนะครับ มีท่อขึ้นอะไรให้เรียบร้อยครับ ท่อขึ้นนี่ระบบก็จะเป็นโซ่นะครับ คือโซ่นี่จะให้ความทนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะฟรีนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ กางออกมาก็มาตรฐานทั่วไปครับ นะครับ ก็บังรถเกือบมิดแล้วครับ ช่วงล้อนี่ก็ ทำระดับล้อออกมาก็ให้เคียงใกล้เคียงกับตัวรถนะครับ ความกว้างของล้อ นะครับ เดินตามรอยเดียวกันนะครับ รถไถไปได้ร่องก็จะเหยียบรอยตัวรถไถแหละครับ เพราะว่าเราก็เน้นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะอย่างน้อยก็คือหนึ่งคือความสวยงามและการใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ นะครับ ก็ ลองเครื่องครับ รอบหลักๆที่ใช้ก็ทั่วไปตอนนี้กำลังเหลือๆนะครับ ก็ GTO อยู่ที่750ครับ เร่งรอบอยู่ที่ ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 1,600 แล้วแต่เรา ข้าวเราจะยัดช้ายัดเร็วนะครับ แต่โดยทั่วไปก็เดินเครื่องประมาณนี้ครับ ใช้งานจริง เฉลี่ยที่ใช้งานที่ ลูกค้าส่งวิดีโอมาให้ดูหรืออะไรดูเนี่ยก็นาทีประมาณกระสอบหนึ่งครับ นะครับ ทุกอย่างก็ ทำงานนะครับ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ท่อขึ้นอะไรทำไมตอนนี้รูปแบบเราจะทำฝังเข้าไปในตัวมันเนี่ยครับ แล้วอย่างน้อยก็คือเก็บความเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีอั้นครับ ระบบนี้ นะครับ ตรงพัดลมแล้วก็มีกาดบังให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีกาดให้นะครับ เห็นโล่งๆตรงนี้ไม่ใช่ว่า <coughs> เราไม่มีตัวบังนะครับ มีนะครับ เดี๋ยวจะทำสีเสร็จแล้วประกอบนะครับ โอ้เสียงลมครับหวานเลยครับ เรื่องลมไม่ต้องห่วงครับลมแรงมาก ลมบนนี่เป็นลูกๆนะครับ เพราะว่าระบบลูกปืนอะไรต่างๆนี่จะมีหัวอาบทุกตัวนะครับ แล้วเป็นลูกปืนคู่ นะครับ ระบบสายพานระบบอะไรทำไมก็ ทดอัตราทดให้ลูกค้านะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ ตามมาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ ก็ ให้ดูถึงโครงสร้างการทำงานนะครับจะให้ดูไกลๆนะครับ ก็รูปแบบตรงนี้ก็จะดูสวยนะครับ ออกมาทำงานได้จริง เห็นไหมครับ ก็ ลายๆต่างๆ ตรงนี้ก็ นะครับ เพราะว่าตัวขนาดเริ่มต้น3ฟุตเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่32นะครับบางทีลูกค้าปีที่แล้วนี่ก็ มีส่งลูกค้านะ24แรงก็ใส่18แรงยังใส่เลยครับ ไม่มีปัญหาครับกำลังเครื่อง มารถไถเรามันเหลือเฟืออยู่แล้วครับ ยิ่งถ้ารถใหญ่ อาจจะรอบ GTO เร็วหน่อยรถไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับ ก็เดิน รถ สบายๆแล้วก็แต่รอบเครื่องนวดมันก็จะไปของมัน ตามที่ทดไว้นะครับ มันก็จะไปโว้เลยแหละครับ นะครับ ก็ คลิปนี้ได้มีโอกาสออกช่องทางทาง YouTube ทางเพจทางอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ